สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีครับ
พี่หลามกับพี่เอวันนี้นะครับขับรถดีๆ
ครับ
เราพาคุณผู้ชมมาชม Honda Civic
ครับ
FE
อ่าฮะ
Gen 11 นะครับเขามีการ
ครับ
Minor Change กัน 1 สิงหาคม 10 โมงเช้านะฮะ Honda Civic FE Gen 11 ตัวนี้ได้ทำการ
ครับ จะได้เห็นโฉมกัน
Minor Change นะครับหลังจากที่รุ่นตัว
ครับ
FE ตัวแรกเนี่ยจำหน่ายมาสักระยะหนึ่ง
ครับ
ก็ได้เวลาปรับปรุงหน้าตากันแล้ว ในตัว Minor Change เนี่ยจะแบ่งเป็นทั้งหมด
ครับ
3 รุ่น
สามรุ่นย่อย
มีอะไรบ้างครับ
eHEV มี 2 เกรดเกรดท็อปสุดคือ
เนี่ย
RS
RS
แล้วก็รุ่นรองก็คือ EL Plus เกรดที่ 3 รุ่นเทอร์โบจะเป็น EL Plus
เอียพัดเฉยๆแต่เป็นเทอร์โบ
เฉยๆไม่มี RS
เรียกง่ายๆเทอร์โบดีกว่า
ครับ เราพาดูคือ RS ก่อนเลยดูท็อปสุด
ไปดูด้านหน้าก่อนเลยเชิญครับ
ดูด้านหน้าด้านหน้านี่คือสำคัญครับ
มาทางนี้ครับ
ด้านหน้ามีความเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นเด่นชัดเลยนะคือ
โอ้เปลี่ยนเยอะเปลี่ยนเยอะ
กันชนหน้ากระจังหน้าใหม่
ครับผม
อันนี้จะให้เห็นเลยว่าดีไซน์เนี่ยมันจะเฉี่ยวขึ้น
นะ
คือกระจังหน้าตัวนี้จะใช้ทั้ง 3 รุ่น
สามรุ่นเลยใช่
3 รุ่นย่อย แต่ความแตกต่างคือถ้าในตัวท็อป RS เนี่ยตรงนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ
ครับ นี
แถบตัด่เนี่ยฮะใต้ไฟเนี่ยครับตัวเฉียงตัดเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ
ครับผม แล้วคุณผู้ชมจำได้ไหม FE เดิมเนี่ยมันจะมีแผ่นมาปิดตรงนี้
ครับ
นะฮะ ตัวนี้ไม่มีแล้ว
อ่ะใช่ครับ
อันนี้คือได้บรรยากาศของ Type R
อ่ะคล้ายๆประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณนั้นซึ่งมันจะดึงความรับกับตัวจะหน้ากับตัวไฟหน้าเข้ามา
เต็มๆ FL5 มาแล้วจ้านี่
ไฟหน้าชุดเก่านะ
นี่ครับ
แต่ดูให้ดีครับว่ามันดูเหมือนว่าความเปลี่ยนแปลงเยอะเพราะว่าเส้นที่ดึงมาเนี่ยมันดูแปลกตาขึ้น
เหมือนเปลี่ยนทั้งแนวนี้เลย
อ่าฮะ
นะฮะ รวมไปถึงกันชนด้านล่างก็เปลี่ยนใหม่ครับ
ใช่ครับ ช่องดักลมกลางเราจะเห็นว่าเส้นเนี่ยเส้นตัวช่องดักลมเนี่ยเป็นเส้นสายใหม่
มันยื่น
จะบอกว่าตัวนี้ถ้าดูเนี่ยมันจะยื่นอย่างนี้ มันจะวิ่งเข้ามาหากัน
มันยื่นมาข้างหน้าเยอะขึ้น
มันเป็นเหมือน arrow เหมือนธนู เหมือนลูกธนู
ใช่ แหวกอากาศแหวกอากาศ
คือตรงนี้ด้านบนเนี่ยยื่นขึ้นด้วย ด้านล่างก็ยื่นขึ้นแล้วรับกัน
ฮะ ฮะ
เป็นผลมันดูด้านข้างเห็นมิติชัดเจนขึ้น
ครับ
ให้ความสวยเฉี่ยวมากขึ้น
ตามภาษาของช่างหรือว่าตามอู่ที่เขาชอบเรียก
ครับ
character ของรถแต่ละรุ่นเพื่อให้จำได้ว่ารุ่นไหน
ครับ อ่ะ อ่ะฮะ
เขาจะไม่เรียก Civic FE Minor นะ
ครับ ยังไงครับพี่
เขาจะเรียกว่า Civic FE หน้ายื่น
นั่น จริงๆผมมองว่าเรียกอย่างถ้าเรียกเป็นยุโรปเนี่ยชอบเรียก
<laughs>
shark nose
Shark Nose นี่
จมูกฉลาม
เราอยากจะบอกว่าชุดหน้านี้นะครับ
ครับ
เป็นตัวเดียวกันกับ Civic ตัวอเมริกาเลย
อ่ะใช่ครับ
นี
ดีไซน์เรี่ยกดีไซน์เป็นเวอร์ชั่นอเมริกาว่างั้นดีกว่า
ได้ของอเมริกามาเลยนะฮะ
นะ รุ่นนี้รุ่นท็อปอย่างที่ครับมีแบต RS
ครับผม
แล้วเป็น eHEV ก็คือมีโลโก้และมีขอบฟ้าฟ้า
นี่
ต้องบอกใน Civic Minor Change เนี่ย
ครับ
ใน 2 รุ่นย่อย
ครับ
คุณจะได้สิ่งที่แปลกใหม่มาก็คือ Sensor กะระยะ 4 จุด 4 จุด
นี่เพิ่มขึ้นมานะ
นี่ครับ 1 2 3 4 4 หน้าและ
4 จุดเพิ่มขึ้นมา
4 หลัง คือทั้งหมดก็
ครับผม
8 จุดว่าง่ายๆจะมีในรุ่นตัว eHEV เท่านั้นนะฮะ
ทำผม2รุ่น
สองรุ่นก็คือได้เลยรุ่นท็อปสุดและรุ่นรองอ่ะอันนี้สิ่งที่ให้มามองขึ้นไปข้างบนครับ
นะฮะ นี่ มา
ตอนนี้ยิ่งจะให้มองไปนิดนึงจะเห็นกล้องชุดกล้อง
อันนี้แหละครับชุดนี้
ADAS
เป็นไงครับ
ซึ่งจริงๆในรุ่นนี้คือจะให้ระบบความปลอดภัยนะครับ Honda Sensing ทั้งหมด
ครับ
3 รุ่นย่อย
3 รุ่นคือไม่ต้องถามแล้ว
ไม่ต้องถามแล้วว่ามีไม่ได้ไม่ได้ไม่อะไรไม่ได้ยังไง
ได้ Honda Sensing ทุกรุ่น
ใช่ครับระบบความปลอดภัยครบทุกรุ่นย่อยนะฮะในตรงนี้
สบายใจกันไปครับผมถัดมาครับมาด้านนี้ครับ
ถัดมาด้านข้างครับจะให้ดูก็คือในเรื่องของล้อ
ล้อครับล้อ นี่
ในรุ่นนี้ให้ล้อขนาด 18 นิ้ว
ลายใหม่ด้วย
ลายใหม่ และเป็นแบบดำด้านอ่ะ เป็น matte black
เป็นสีดำ matte black สวยงาม
นะฮะดำด้านพร้อมกับยาง
ดูดุขึ้น
235 40 ZR18
โอ้โห
ให้ยางมิชลินมานะครับ
นี่นะฮะ
ก็เรียกว่าสปอร์ตโฉบเฉี่ยว
เรียกว่าล้อเนี่ยถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยต้องเป็น option ซื้อเพิ่มนะ
อ่ะถูกต้องครับ
อาจจะเป็นแบบว่าลาย Modulo อะไรเงี้ย อันนี้ไม่ต้องแล้วนะ
อันนี้มาใน
สวยมาเลยนะ
เทรนด์สปอร์ตมาเลยฮะ
จัดมาเลย
ซึ่งจริงเนี่ยทั้งล้อและยางขนาดสังเกตว่า
ครับ
18 และยาง 235เนี่ยเพราะอะไรครับ
ครับ ครับ
ต้องรับแรงบิดที่สูง เพราะในรุ่นนี้เนี่ยเครื่องยนต์ตัวเดิมที่รับหน้าที่ก็คือเครื่องยนต์
ใช่
2 ลิตร
ฮะ
NA แต่บวกด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า
ครับ มอเตอร์คู่ด้วย
มอเตอร์คู่ ซึ่งทำให้เขามีพลังแรงบิดที่มากถึง
นี่
315 นิวตันเมตร
315 นิวตันเมตรครับ แต่ประหยัดน้ำมันนะครับ
อ่ะ อันนี้แหละทีเด็ดเขาบอก Honda เคลมครับ บอกว่าประหยัดน้ำมันถึง 25 กิโลเมตรต่อลิตร
25 กิโลเมตรต่อลิตร
แรงด้วยประหยัดด้วย
ครับ
ซึ่งเนี่ยอาจจะทำให้คนหลาย ๆ คนสงสัยว่า เอ๊ะทำไมมี 2 เครื่องยนต์ มี e:HEV กับมีเทอร์โบ
ใช่ใช่
แต่ทำไมแบ่งเกรด RS มาอยู่ที่ e:HEV
อ้าวเพราะว่าตัวนี้ได้ทั้งความแรงและได้ทั้งความประหยัด
นั่นแหละครับ เพราะว่าถ้าจริงถ้าเรามองจริงครับ ใน Honda ใน Civic โฉมปัจจุบันที่จำหน่ายอยู่เนี่ย
ครับครับ
ตอนแรกที่เปิดตัวมาก่อนที่
ครับ
e:HEV จะเริ่มเนี่ยเขาบอกว่าเขาเปิดตัวมี RS ในรุ่นเทอร์โบ แต่พอ e:HEV มาแล้วเนี่ยเทอร์โบแรงสู้ไม่ได้นะนั่น
ยังไงเครื่อง 2,000 บวกมอเตอร์เนี่ยยังไงก็วิ่งดีกว่า
ครับ 200 แรงม้า
โอ้โห
ว่าง่ายๆ 200 นิด และแรงบิด 215 นิวตัน ในขณะที่เทอร์โบธรรมดาเนี่ยจะอยู่ใน
ครับ
1.5 ลิตร เทอร์โบเนี่ย
ได้ประมาณ
178 แรงม้า แรงบิด 240 นิวตันเมตร
178 ครับผม
น้อยกว่าเห็นนี่คือเหตุผลว่าทำไมเกรด
สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้
RS ถึงอยู่ใน e:HEV นะฮะ
นี่นะครับ
อ่ะมาดูด้านข้างไล่มาครับ
มีอะไรฮะ
ล้อใหม่แล้ว
แถวๆนี้เหมือนเดิม
เหมือนเดิมชุดนี้มาอ๋อยังได้เหมือนเดิม คุณยังได้ Honda Lane Watch
อะไรฮะ ยังอยู่
ยังอยู่ครับ แต่ถ้าใครไม่ชอบ Honda Lane Watch ครับแนะนำครับ
<laughs> ฮะ
ซื้อ Type R ครับ
<laughs> ซึ่งยังมีเหลือด้วย
ยังมีครับยังมีฮะ
จัดกันได้
สามารถไปดูที่โชว์รูมได้สั่งได้ครับ
นะฮะ
Type R
เผลอๆราคาถูกลงด้วย
คุณก็จะไม่ได้ Lane Watch ครับ แต่คุณจะได้ใน Blind Spot
ใช่ แวะเปิดดูด้านในเลยไหม
ได้ครับ เปิดเลยครับ
ไหนๆก็ผ่านมาแล้วนะ
ในผ่านแล้ว
เบาะหนังครับ
เบาะหนังครับลวดลายดูให้ดีครับ ผมชอบจริงๆคือลายตรงกลางของเบาะเนี่ย
สามรุ่น Minor นี่ให้เบาะหนังหมดเลยนะฮะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับแล้วว่าแต่ถ้าเป็นตัว
ใช่ครับ ใช่ครับเบาะหนังหมดเลยครับ ใช่ครับ
RS เนี่ยจะมีการเดินด้ายแดง
ครับเดินด้ายแดงแล้วก็
นะฮะแล้วก็มีลายผ้าตรงกลาง
มันเป็นอารมณ์แบบเหมือนจะเป็นกึ่งผ้า Alcantara นิดนึงในตรงกลางให้มันความรู้สึกกระชับเวลานั่ง
ดูสปอร์ต
และสำคัญนะไอ้ร่องรูที่มันเหมือนเป็นจุดๆลายๆเนี่ยมันช่วยให้ไม่ร้อนพี่
ระบายอากาศ
เวลาอย่าลืมครับเมืองไทยเมืองร้อน เมืองไทยเมืองร้อนจอดรถตากแดดไว้เนี่ย
ไม่อบอ้าว
มันจะได้ไม่อบเวลานั่งพิงนะ
เรียกว่าเบาะหายใจได้
เป็นดีไซน์ครับที่เพิ่มมา และดูครับ
ดูดีเลยทีเดียว
trim ที่ตัดจะตัดด้วยสีแดง เพราะว่า
นี่
ด้ายแดงที่บอกแล้ว trim ตรงคอนโซลจะเป็นสีแดง
สวยครับ
เพราะว่า
สวยครับ
เกรดเดียวที่ให้ก็คือ I เท่านั้นที่มีตัดสีแดง
ใช่แล้วครับ
นะฮะ
นะฮะ
นี่ให้ความโดดเด่นให้ความสปอร์ตอ๋อในรุ่นนี้ตัว Center Display ตรงกลางอ่ะให้ขนาด
ฮะเป็นไงฮะ
9 นิ้ว
เพิ่มเป็น 9 นิ้ว
9 นิ้วให้ทุกรุ่นให้ทุกรุ่น มี Apple CarPlay Android Auto ให้หมด
แล้วจัด interface ใหม่
ใช่ครับ
นะฮะมีปุ่มเปิ่มให้สั่งงานได้ดีกว่าเดิม
ใช่ครับ
แว่วๆว่ามีชาร์จ wireless charging ให้มาด้วย
อ่ะเฉพาะ
นี่นะฮะ
มี wireless charging แล้วก็จริงหน้าปัดเนี่ย
ครับ ฮะ
หน้าปัดถูกแบ่งเป็น2รุ่นนะพี่
เหรอ
รุ่นของถ้าเป็นเทอร์โบเดี๋ยวเข้าไปดูเทอร์โบหน้าปัดจะเล็กจะเป็นหน้าปัด
ครับ
7 นิ้ว แล้วบวกกับหน้าปัดอนาล็อกสองแบบเหมือนกัน
อ๋อ
แต่รุ่นนี้จะเป็น full digital
ตัวนี้เป็นฟูลเลย
รุ่นนี้เป็น 10.2 นิ้ว เป็น full digital เรียกว่าให้แสดงผลเป็นดิจิตอลแล้วสามารถแบบปรับโหมดหน้าจอได้อย่างสะดวกยิ่งขึ้น
ฮะ Trim แดงนี่มาถึงด้านหลัง
ครับ
นะครับ แล้วก็อยากให้ล้วงเข้าไปด้านในครับ
อ๋อ
มีช่องแอร์หลังแล้ว
อันนี้ครับมีทุกรุ่นย่อยครับ ทุกรุ่นย่อยทั้ง 3 เกรด
จะ Minor ตัวไหนก็ช่างได้หมดเลยช่องแอร์หลังนะครับแล้วจัด
ใช่ครับคุณจะได้ช่องแอร์ดัง
USB Type C มาให้อีก 4 พอร์ต
ใช่ครับใช้ USB ด้วยครับ
เรียกว่าชาร์จกันจุใจ
นะนี่แหละบอกให้เต็มๆนะ
นะฮะ นี่สวยงามสวยงามนะครับลำโพง
อ๋อ ในรุ่นนี้ในรุ่น RS เกรดนี้พิเศษกว่า
เป็นไงฮะ
คุณจะได้ลำโพง 12 ตำแหน่งของ Bose
โอ้โห
ในขณะที่ปกติถ้าในรุ่นธรรมดาจะเป็น 8 ตำแหน่ง
ฮะ
ตัวนี้จะพิเศษลำโพงตำแหน่งเยอะกว่าส่วนเป็นระบบ
ได้ 12เลย
Sound System ของ Bose ที่ขึ้นชื่อ
เขาเรียกว่าได้ลำโพงมาเป็นโหล
ก็โหลจริงอ่ะ 12 ดอกนี่โหลจริงฮะโหลเป๊ะๆเลยไม่ขาดไม่เกินเลยฮะ
12 ตัว เป็นโหลเลย ให้มาเยอะนะ
นะฮะ อ่ะมาดูนะ
นะฮะนี่
ด้านหลังเนี่ยสิ่งที่เปลี่ยนแปลงของด้านหลังชัดเจนที่สุดคือ เจ้านี้ไฟท้ายรมดำ
ไฟท้ายรมดำนี่ตรงนี้จะเป็นรมดำ
จะสังเกตครับในสีของไฟเนี่ยมันจะไม่ได้ขาวจั๊วแบบตัวเดิม
ครับ
มันจะทึมพรึมนิดนึงให้ดูความสปอร์ตในและยิ่งคันนี้สีดำมันดูตัด look
ก็เดือดร้อนคนขับตัวก่อน Minor ต้องไปหาซื้อไฟท้ายนี่มาอีกแล้ว
เปลี่ยนได้นะเปลี่ยนได้เพราะว่ามันไฟท้ายทรงเดิมมันสามารถเปลี่ยนได้ครับ
ต้องเบิกเปลี่ยน จริงๆผมแอบหวังนิดนึง
ครับ
แบบแหม Honda ประเทศไทยน่าจะแบบว่าเปลี่ยนฝากระโปรงหลังแล้วทำให้มันเป็นไฟท้ายคล้ายๆกับ
ครับ ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนมัน
FL อะไรเงี้ย
ไม่เหมือนกัน มันคนละทรงกัน
คือ วัยรุ่นไทยเนี่ยอยากได้ไฟท้ายทรงนั้น
อันนี้มัน ต้องบอกว่าใน gen เนี้ยพูดจริงๆ ใน gen เนี้ยทาง Honda ประเทศไทยไม่ได้จำหน่ายรุ่น 5 ประตู ไม่เหมือนอย่างตัวก่อนนะ
FL ไม่มา ถ้าตัว FL มานะเดือดจริงๆเพราะว่าตัวนั้นอ่ะมันสามารถเอามาเปลี่ยนนิดเปลี่ยนหน่อยเป็น Type R เลย
อ่ะมันไม่ต้องครับเพราะว่าเรื่องทั้งเรื่องคือต้องบอกครับว่า base ในการทำเนี่ยอย่าง Honda ใน Gen 11 เนี่ย
ครับ
ต้องบอกว่า base ในทำการทำ Type R เนี่ยมันเป็นเวอร์ชัน5 ประตู ซึ่งในไทยตอนนี้มีแค่ 4 ประตู ไม่เหมือน gen ที่แล้ว
มีตัวนี้
gen ที่แล้วมีทั้ง 4 และ 5 ประตู
ก็คือคนส่วนใหญ่อ่ะขับ Civic FE อ่ะ
ครับ
เขาก็มักจะไปเปลี่ยนช่วงหน้าเพราะว่าช่วงท้ายมันทำอะไรไม่ได้
อ่ะ ใช่ครับ
มันเหมือน Type R ไม่ได้แต่ว่าช่วงหน้าเนี่ยเขาก็จะไปเปลี่ยน
ครับ
ให้มันเหมือน Type R มากที่สุด
อือฮึ
ซึ่งตัวนี้ผมจะบอกเลย Minor เนี่ยคุณไม่ต้องเปลี่ยนแล้ว
น่าดูเลยเห็นชัดเลย
มันเหมือน Type R แล้ว
ถูกครับน่าสวยดูเชียว
นะฮะ คุณขับได้เลยอย่างนี้
ใช่ครับ
นะฮะ
และจริงๆในรุ่นนี้ท้ายเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงน้อย
ครับ
มีแค่ชุดไฟก็จริง
เป็นไงฮะ
แต่จริงๆ มันให้อารมณ์สปอร์ตอยู่แล้ว
แน
มี ducktail อันนี้
่
ducktail ใหญ่ๆ ชิ้นใหญ่ๆ อันนี้
อันใหญ่หน่อย
ไม่ใช่เสียงเบาพี่อันนี้
ต้องออกเสียงอย่างนี้ครับ Ducktail
ถูกต้องฮะคือเสียงเบาไม่ได้เพราะว่าอันนี้ ducktail ใหญ่ นะให้มุมความสวยและจริงๆเนี่ยผมชอบคือดีไซน์เขาไม่เรียบร้อยทีเดียวอีกเขามีเว้ามีเว้ามีนูน
ครับ
มันมีมิติ
ลืมบอกไปครับเบาะหลังนี่ทุกรุ่นนะฮะไมเนอร์
ครับพี่ยังไงครับ อ๋อ
เขาทำให้มันเป็นปรับ 60-40 ได้หมดแล้วนะ
นะใช่ครับ
ใครอยากขนของอะไรก็จัดกันไปนะครับ
ใช่ครับ และจริงๆเนี่ยสิ่งที่อย่างพูดถึงเรื่องเบาะเมื่อกี้ลืมพูดไปก็คือ
ครับ อะไรฮะมีอะไรฮะ
เบาะนั่งหน้านะครับปรับไฟฟ้า8ทิศทางก็ต้องบอกเนี่ยพาเดินวนดูเรื่อยๆนะว่าเรามีอะไรยังไม่พูดอีกไหมในรุ่นนี้
ครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราพูดได้อีกเพราะว่าคลิปนี้เราให้ดูแต่ตัว RS ตัวท็อปสุดเลย
อ่ะ ครับ อ่ะฮะ
เดี๋ยวคลิปถัดไปให้ดูตัวรุ่นรองลงมา
อ๋อ เราแยกให้ดูดีกว่าจะได้แบบเห็นชัดๆ3คลิปเลยว่าแต่ละรุ่นต่างกันอย่างไร
เดี๋ยวให้ดู3 คลิปเลย ใช่ ใช่ครับ
เริ่มต้นเปิดศักราชนี้ในรุ่นท็อปสุดในรุ่นที่เรียกว่า Honda New Honda Civic e:HEV RS
แถมท้ายให้นิดนึงครับ
อ่ะฮะครับพี่
ตัว Civic นะครับ e:HEV RS ตัวท็อปสุดตัวนี้นะครับถ้าเป็นตัว
ครับ
RS เนี่ยจะมีสีแดงแบบนี้
ครับ ถูกต้องครับเป็นสีพิเศษซึ่งมีใน
ซึ่ง
RS เท่านั้น
รุ่นกลางกับรุ่นล่างจะไม่มีสีนี้
EL ทั้ง e:HEV และ EL ทั้งของรุ่น VTEC Turbo ไม่มีสีนี้
นะ
นะมันสีที่ต่างนิดนึงครับพามาดูหน่อยว่าสีแดงใหม่เป็นอย่างไร
ครับ ใช่ แล้ว ตัวกลางกับตัวล่างก็มีสีน้ำเงินซึ่ง RS ก็ไม่มีเช่นกันนะฮะ
ซึ่ง ไม่มี <laughs> เป็นการไขว้คู่สีใหม่
ก็ นะถ้าคุณเกิดอยากได้สีน้ำเงินแต่เป็น RS อะไรนี้ผมว่าลำบากละนะครับ
นะ แนะนำว่างั้นให้ไปซื้อ EL Plus แล้วไปเพิ่มโมดูโลฮะ
ซื้อ2คันมาผสมกันแล้วกันนะฮะโอเคครับ
ครับ